สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาหรือยัง แชทขึ้นหรือยัง ทำไมมันสั่นแบบนั้น แล้วจะไม่มีคนดูเราหรือเปล่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่จะทำการปริ้นรายชื่อแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะทำการปริ้นรายชื่อแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ใต้รายชื่อนี้นะคะ แม่จะปริ้นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอ่านดูนะคะ ใครที่คอมเมนต์ไม่ตรงก็ไม่ได้นะคะ มีทั้งหมดกี่คอมเมนต์นี่ น่าจะเยอะอยู่นะ สวัสดีนะคะทุกคน โหยเยอะมากคอมเมนต์ มีประมาณ 1,000 กว่าคอมเมนต์ได้ป่ะเนี่ย ถึงไหม ทุกคนค่ะ ห้ามให้บ้านเลขที่ในคอมเมนต์นะคะ ทำไมกล้องมันสั่นแบบนั้น เอ๊ะ ทำไมมันขยับขยับสั่นแบบนั้นนะคะ งงมาก มีเยอะมากนะคะ ปริ้นเสร็จแล้วก็จะเอามาตัดนะคะ อ่านมาด้านนี้ เราจะปริ้นแล้ว เราเตรียมเครื่องปริ้นไว้แล้ว เห็นไหม ข้างบนนั้นนะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนวันนี้6โมงเย็นนะคะ6โมงเย็นไลฟ์สดจับฉลากนะคะ ทำไมหน้าจอมันสั่นอะไรแบบนั้น โอ้ยคอมเมนต์เยอะมาก กำลังโหลดคอมเมนต์อยู่นะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ใครที่ส่งไลน์มาหาแม่พึ่งนะคะ หนูอย่าส่งข้อความลูกโซ่มานะคะ เพราะว่าเสียเวลาในการอ่านนะคะ ทุกคนรอให้แม่ตอบนะ เมื่อวานแม่ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าอีไก่มันไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ แล้ววันนี้มาเปิดอ่านเจอข้อความลูกโซ่หนูส่งมาทำไมคะ ส่งไปให้คนอื่นนะคะ อย่าส่งมาให้แม่ ใครส่งมาแม่ด่ากลับหมดเลยนะคะ เสียเวลานะคะ เพราะว่าแชทเข้ามาเยอะมากนะคะ จะปริ้นแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวแบบโหลดข้อความแป๊บนึง เข้าใจใช่ไหมคะทุกคนคะ สวัสดีค่ะ ห้ามส่งข้อความลูกโซ่ ไม่ต้องส่งสติกเกอร์ ไม่ หมายถึงว่าเหรียญอะไรแบบนั้นไม่ต้องส่งมานะคะ เพราะว่าเปิดมาแล้วแบบบางทีแบบหงุดหงิด อย่างวันนี้ได้ข้อความลูกโซ่ ส่งมาในกลุ่มแม่ทุกกลุ่มนะ แล้วก็ส่งมาในข้อความส่วนตัวแม่อีกอะ หนูจะส่งมาทำไมคะ เพื่อนๆกลัวกันนะคะ อย่าส่งมานะ โอ้ยเยอะมาก โอเค จะปริ้นแล้วนะ มีกี่คนนี่ ใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์นะคะ รีบคอมเมนต์เลยนะคะ ตอนนี้แม่ปริ้นแล้วนะคะ จะปิดรับแล้วนะคะ เพราะว่าแม่จะต้องมาตัดกระดาษอีกนะคะ ไม่รับหิ้วค่ะ เพราะว่าแม่ยังไม่กลับเมืองไทยนะคะ ถ้าหนูจะให้แม่ส่ง หนูต้องเสียค่าส่งจากญี่ปุ่นเองนะคะ ถ้าจะให้ซื้อให้ แล้วก็ พอรับเสร็จโดนภาษีนั้นก็หนูก็เสียภาษีด้วยนะคะ บางคนจะโดนภาษี บางคนไม่โดนภาษีนะคะ โอเค ตอนนี้ปริ้นแล้วนะ หมดเวลาคอมเมนต์แล้วนะคะ เพราะว่าจะปริ้นแล้ว 6 โมงนะคะ ถ้าใครได้นะคะ กลับมาดูคลิปใหม่นะคะ แล้วก็มาแสดงตัวด้วยนะคะ ส่วนใน IG นะคะ จะประกาศผลวันที่ 28 นะคะ ที่ทำการ์ด ทำไมมันสั่นแบบนั้น 28 นะคะ เดี๋ยวแม่จะปริ้นแล้วนะคะ โอเคไหม โอ้แต่มันเยอะมาก ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปนะคะ ถ้า 100,000 Subscribe นะคะ ของเยอะมากนะคะ เนื่องจากอีไก่บอกแล้วว่า ถ้า 100,000 Subscribe นะ จะแจกขนมปังไอบูมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บนึง ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปก่อน 100,000 Subscribe นะคะ แจกตัวนี้นะคะ 30 รางวัลนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้า 100,000 Subscribe นะ ตัวนี้เลยนะคะ 30 รางวัล เดี๋ยววันนี้แม่จะลงคลิปนะคะ เพราะว่าอีไก่บอกโอเค แม่ไปขอมา อันนี้นะคะ 100,000 นะคะ แล้ววันนี้แจก 2 รางวัลนะคะ มันมีสีเข้มกับสีอ่อนนะ เห็นไหม มันอยู่แบบนี้เนาะ นี่นะคะ วันนี้แจก 2 รางวัลแล้วก็รีเมนต์นะคะ ยูจังนอนหลับอยู่นู่นค่ะ อยู่ในรถเข็นค่ะ คลิปเมื่อวานค่ะ คลิปไอสกุชชี่อะไรอะ โดนรถทับอะไรนั่นน่ะ เอ้ยไม่ใช่โดนรถทับ คลิปสกุชชี่ขนมปังไอบูมจะได้ไหม คลิปนั้นนะคะ แม่จะปริ้นคอมเมนต์แล้วนะคะ ตอนนี้ ทุกคนค่ะ ยูจังนอนหลับนะคะ ยูจังนอนหลับค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้มีคนได้นะคะ 2 คนนะคะ 2 สีนะคะ คนละสีนะคะ สีอ่อนกับสีเข้ม แล้วก็รีเมนต์ของจิวอีก 20 รางวัล แต่ถ้า 100,000 ซับนะคะ อันนี้ 30 รางวัลเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ID Line เหรอคะ หนูส่งมาในเฟซก็ได้นะคะ แล้วก็ใน IG แท็กมาดีกว่านะคะ เพราะว่า LINE บางทีแม่อ่านแล้วมันหงุดหงิดค่ะ บางคนส่งข้อความอะไรไม่รู้มา แบบ วันนี้ก็ส่งลูกโซ่มาแม่เปิดอ่านแบบ เพราะว่าทุกคนรอแม่ตอบใช่ไหมเมื่อวานอีไก่ไม่ค่อยให้จับโทรศัพท์ แล้วพอเปิดไปเจอข้อความลูกโซ่คือรำคาญหงุดหงิดมาก ด่ากลับไปเลยค่ะวันนี้ อ๋อปิดเทอมแล้วดีใจด้วยนะคะสกุชชี่ เอ้ยไม่ใช่เจสสิก้า สวัสดีค่ะ เจสสิก้าคือคนที่เคยได้ของรางวัลจากแม่ไปแล้วนะ เขาอยู่ออสเตรเลียนะคะ ที่เป็นโปรไฟล์มีหูกวางสีแดงๆอะค่ะ คนนั้นนะคะ เจสสิก้า ใครยังไม่ได้คอมเมนต์รีบคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแม่จะปริ้นแล้วนะคะ จะไม่ปริ้นรอบสองนะคะ เพราะมันเปลืองกระดาษนะคะ คอมเมนต์เยอะมาก เพราะต้องมาตัดกระดาษอย่างนี้คะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะ ตอนที่จับฉลาก ทุกคนค่ะ ใครยังไม่ได้คอมเมนต์นะคะ รีบไปคอมเมนต์เด้อ ทุกคนค่ะ รีบไปคอมเมนต์นะคะ วันนี้ โอ้ย ร่วง วันนี้นะคะ จะมีคนได้นะคะ รีบไปคอมเมนต์เลยนะคะ จะปริ้นแล้วนะคะ ให้ เดี๋ยวเอาดูจังก่อน ตื่นแล้วคะ หมดแล้วคะ ใช่ เก่งมาก กินหมดแล้ว ให้ อยู่จังหน้าบึ้ง <laughs> ออกไปข้างนอกมาเมื่อกี้ไปส่งของให้พี่สแตมกับน้องฟิล์มมาค่ะ ได้ คนบ้ากล้อง ยิ้มใส่กล้องอีกแล้วเหรอคะลูกอ่ะ <laughs> อยู่จังคนบ้ากล้อง ทำไมหัวยุ่งแบบนี้อ่ะ หนูเพิ่งตื่นนอนเนาะ เพิ่งตื่นนอน วาย ยูจังมองหน้าตัวเองใหม่ ยูจังเพิ่งตื่น ข้อความเยอะมาก คอมเมนต์คลิปเมื่อวานนะคะ คลิปสกุชชี่ไอบูม ขนมปังนมอยากได้ไหม คลิปนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ มีหลายรางวัลนะคะ มีรีเมนต์20 รางวัล ยูจังจะกินเขาเหรอลูก <laughs> มีรี <laughs> ยูจัง วาย ใครเลย มีรีเมนต์20 รางวัลนะคะ <laughs> แล้วก็มีขนมปังไอบูม2 รางวัลนะคะ เดี๋ยวจะปริ้นแล้วนะคะทุกคน รีบมาเลยนะคะ รีบมาคอมเมนต์เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม รีบมาเลยนะคะ เพราะแม่ต้องมาตัดกระดาษอีกนะคะ ใครคอมเมนต์ช้าไม่ได้แล้วนะคะ รอจนถึง 4 โมงนะคะ ตอนนี้ที่เมืองไทย 3 โมงครึ่งจะครึ่งแล้วใช่ไหม รอจนถึง 4 โมงแล้วกันนะคะ โอเคไหม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ใครกดติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนยูจังเพิ่งตื่นนอน <laughs> หัวยุ่งมาก ยังไม่ได้อาบน้ำ ไลน์นี้ผอ.ประหยัดไม่มาเดี๋ยวหนูเชิญผอ.ประหยัดแป๊บ <laughs> ทุกคนค่ะ ใครจะส่งไลน์ให้แม่พึ่ง รบกวนอย่าส่งจดหมายลูกโซ่มานะคะ ใครส่งมาแม่พึ่งด่ากลับหมดเลยนะคะ เสียเวลานะคะ เปิดมาเจอจดหมายลูกโซ่ แม่ลองเข้าไปดูใน IG นะคะ แม่ไปโพสต์ไว้แล้วนะคะ วันนี้เจอจดหมายลูกโซ่ เพราะว่าบอกไปแล้วรอบนึงนะคะ ยูจังดูหน้าตัวเองลูก นี่ดูหน้าตัวเอง จนถึง 4 โมงนะคะ รีบคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะปริ้นรอบเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองกระดาษ ถึง 4 โมงนะคะ แล้วขอเวลาแม่ตัดกระดาษ 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก ทุกคนค่ะ รีบๆนะคะ อยากจะบอกว่าใครเพิ่งเข้ามานะคะ ถ้าได้ 100,000 Subscribe นะคะ แจกขนมปังไอบูม 30 รางวัลนะคะ เมื่อวานไปขออีไก่มา อีไก่โอเคแล้ว คอมเมนต์ที่คลิปเมื่อวานนะคะ คลิป 2 นาที เกือบ 3 นาทีอ่ะ ขนมปังไอบูมอยากได้ไหม ขนมปังนมไอบูมอยากได้ไหม คอมเมนต์มาใต้คลิปนั้นนะคะ หนูดูคลิปด้วยนะคะว่าแม่พูดว่าอะไรในคลิป เพราะว่าบางคนคอมเมนต์อยากได้พีชอันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับคลิปนะคะ ต้องดูคลิปนะคะ เพราะคลิปไม่ยาวค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ยยูจังคอจะหักไหมเนี่ยลูกฮะ รู้แล้วว่าคอจะแข็งแล้ว ไม่ต้องเด้ง ไม่ต้องสั่น ไม่ต้องสั่นคอ ไม่ต้องสั่นคอ ทุกคนคะ ใครมี IG ฝากไป follow ยูจัง เดี๋ยวคอหักหรอกลูก วาย วาย <laughs> ยูจัง <laughs> ทุกคนคะ ถึง 4 โมงเย็นนะคะ ใครยังไม่ได้คอมเมนต์รีบไปคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะปริ้นแล้วนะคะ แล้วพอตอนจับฉลากจะไม่รอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดจับฉลากตอน 6 โมงเย็นนะคะ โอเคไหมคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอ ID หน่อย LINE ID เหรอคะ LINE ID Jasmine พึ่ง เขียนให้นะแป๊บนึง ยูจ้างเดี๋ยวคอหักลูก อย่าสั่นอย่าสั่น พึ่ง Jasmine หรือเปล่า อันนี้ค่ะ LINE ID นะคะ ใช่ใช่ค่ะ คลิปที่แม่พูดเร็วๆนั่นแหละค่ะ คลิปนั้นแหละค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สกุชชี่ที่จะขายนะคะ อันนั้นยอด IG ถึง 10,000 นะคะ เพราะแม่ไปโพสต์ไว้ว่ายอดติดตาม IG นะคะ ถึง 10,000 ถึงจะขายนะคะ ตอนนี้มันจะ 2,000 แล้ว คนละอย่างกับ YouTube นะคะ วันนี้จับฉลากนะคะ ทุกคนรีบมาคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแม่เพิ่งไม่รอแล้วนะคะ 4 โมงเย็น หลัง 4 โมงเย็นแม่ปริ้นเลยนะคะ ไม่รอคอมเมนต์อื่นแล้วนะคะ เอารายชื่อจากการคอมเมนต์ด้วยค่ะ ไปคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปเมื่อวานนะคะ สกุชชี่ขนมปังนมไอบูมอยากได้ไหม ใต้คลิปนั้นค่ะ เพราะว่าประกาศไปแล้วนะ บางคนไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ไม่ได้ทำตามที่แม่บอก ก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่าบอกไว้ในคลิปแล้วนะคะ ต้องไล่ดูคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ ไปคอมเมนต์เลยนะคะ คอมเมนต์ว่าแม่พูดอะไรในคลิปหนูคอมเมนต์มาเพราะว่าเดี๋ยวจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะปริ้นมาเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะตัดกระดาษด้วย เพราะว่าตอนจับฉลากจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เหมือนครั้งที่แล้วจับฉลากหูกว่าจะได้จับเป็นชั่วโมงกว่า เพราะว่าทุกคนไม่ยอมไปดูคลิปแล้วก็แม่ไม่มาบอกแล้วนะคะ รอบนี้ จับคือจับเลยนะคะ จะจับฉลากค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ ยูจังอย่าหน้ายับยุยี่ 6 โมงเย็นจับฉลากนะคะ มาเลยค่ะ ยูจังเพิ่งตื่นนอนนะเนี่ย ดูนะ ดูหัวดิยุ่งมาก หัวยุ่งมาก ทุกคนค่ะ รีบไปคอมเมนต์นะคะ จนถึง 4 โมงเย็นย้ำอีกครั้งนะคะ 4 โมงเย็นพูดก็ไม่ชัด <laughs> 4 โมงเย็นนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ รีบไปคอมเมนต์เลยนะคะ ใช่ค่ะ พึ่งจัสมิน LINE ID ค่ะ ตอนนี้มีอยู่ 21 คนเนาะ ฮัลโหล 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 รีบไปคอมเมนต์นะคะ 19 คนตอนนี้ เดี๋ยวแม่จะอ่านรายชื่อ ว้าย ยูจัง อย่าเป่า อย่าเล่นน้ำลายนะคะลูก ว้าย ยูจัง ตอนนี้แหวะนมบ่อยมาก เดี๋ยวแม่จะอ่านรายชื่อด้วยนะคะ ตอนที่ประกาศนะคะ ตอนที่จะจับฉลาก ว้าย เลยยังเมื่อกี้กินนม จะอ่านรายชื่อด้วยนะคะ ไม่พบผู้ใช้เหรอคะ พึ่งจัสมินค่ะ พึ่งจัสมินค่ะ ส่งมาในเฟซก็ได้นะคะ ขอให้ได้นะคะ วันนี้แจกเยอะมาก แต่ถ้า 100,000 subscribe ค่ะ จะแจกสกุชชี่อย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้นะคะ 30 รางวัลนะคะ อันนี้นะคะ 30 รางวัล อันนี้ 15 แล้วก็อันนี้อีก 15 จะเป็นสกุชชี่ของ iBoom หมดเลยนะคะ ถ้า 100,000 นะ ทุกคนถามว่ารวยมาจากไหน <laughs> ก็รวยมาจากทางการทำงานนี่ค่ะ บางคนถามรวยมาจากไหนแจกของเยอะแยะ ก็คือทำงานค่ะเลยรวย ทำงานมาตั้งนานแล้วค่ะเลยรวย ไม่ทำงานก็ไม่รวยค่ะ ไม่ได้ขายนะคะ จะเอามาแจกนะคะ ถ้าหนูไม่เห็น LINE ID ส่งมาในเฟซก็ได้ค่ะ ในเฟซมีแอดมินนะคะ ไม่ใช่แม่เป็นคนตอบนะ แอดมินนะคะ เป็นเพื่อนแม่นะคะ ในเฟซ แอดมินเป็นเพื่อนแม่ชื่อพี่ปูม นั่นนี่คนเลย กล้องผีหลอกหรือเปล่ายูจังทำไมมาใกล้ขนาดนี้อะ นั่นนี่คนเลยมาใกล้มาก เห็นหน้ายูจังใกล้มาก โอเคค่ะ ทำครบแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะออกไปแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปตัดกระดาษอีกค่ะ เดี๋ยวเอายูจังอาบน้ำด้วย แม่อาบน้ำด้วย อ่ะ เห็นหน้ายูจังชัดๆนะคะทุกคนค่ะ น่ารักไหม ยิ้มหวานหน่อย บาย น้ำลายไหลยูจัง ยูทำน้ำลายไหลไม่ได้นะ ห้ามทำน้ำลายไหลนะ อย่ากินเขานะ ถ้าไม่อยู่ไม่เป็นไรค่ะ ใครได้นะคะ กลับมาดูคลิปนะคะ แล้วก็มารายงานตัว เดี๋ยวแม่จะบอกไว้ในคลิปนะคะ ว่ามารายงานตัวตอนไหน ว้า คนบ้ากล้อง ยูจังคนบ้ากล้อง ทุกคนค่ะ รีบมาคอมเมนต์นะคะ ใครมีกี่ channel มาคอมเมนต์ให้หมดเลยค่ะ มีชื่อผมไหม เจเจไปคอมเมนต์หรือยังคะ ถ้าใครคิดว่าไปคอมเมนต์แล้วก็จะมีชื่อแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เจเจก็ได้สกุชชี่จาก channel แม่ไปแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนอย่ากลัวยูจังนะคะ ยูจังจะกินทุกคนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แตงโม เหนียงจะกินทุกคนแล้วนะคะ ไอ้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 เหนียงหัวเราะหน่อยลูก <laughs> ทุกคนค่ะ กลัวยูจังเลย <laughs> ทุกคนอย่ากลัวยูจังนะคะ ยูจัง กล้องมันซูมมาใกล้มาก <laughs> ทุกคน อย่าไปนอนฝันร้ายนะ วันนี้ยูจังจะไปเข้าฝันนะคะ เช็ดน้ำลายก่อน ยูจังชอบมองหน้าตัวเองในกล้องนะคะ ทุกทุกคน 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 ยูจังบ้ากล้อง เหนียงบ้ากล้อง <laughs> ยูจังบ้ากล้องนะคะ ทุกคนค่ะ รายงานตัวหมายถึงว่าตอนที่แม่จับฉลากไลฟ์สดอะค่ะ ใครได้แล้วก็ใครไม่ได้ไม่อยู่นะคะ กลับมาดูคลิปแล้วก็รายงานตัวนะคะ เพราะว่าแม่จะได้ส่งของไปให้นะคะ ไม่มี IG ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าสมัครก็ดีค่ะ ได้ค่ะ หนูมีกี่ channel หนูเอาไปคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วกดติดตามด้วยนะคะ ได้ทุก channel เลยนะคะ ได้ซ้ำกัน ถ้ารายชื่อซ้ำกันก็ได้นะคะ โอ้โห คอหรือว่าอะไรเนี่ยยูจัง ว้า ว้า ยูจัง อย่าแจกน้ำลายเขาลูก เดี๋ยวทุกคนเขาจะว่ายูจังเอาน้ำลายใส่เขานะ อย่านะคะลูก ถ้าได้จะไปแก้บน ใครไปบนมา <laughs> ทุกคนค่ะ ถึง4โมงเย็นนะ เดี๋ยวแม่จะออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ แล้วก็ไปอาบน้ำให้ยูจังด้วย แล้วก็มาตัดกระดาษด้วย4โมงเย็นเท่านั้นนะคะ ใครมาเม้นหลัง4โมงเย็นไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคไหม <laughs> เขาไม่ได้ถามยูจังลูก น้องเจเจค่ะ อ๋อ IG คนละอย่างกันนะคะ IG นั้นมัน IG นั้นแม่ประกาศผลวันที่ 28 นะคะ ใครทำการ์ดแล้วแท็กแม่มาเลยก็ได้ค่ะ ถ้ากลัวแม่ไม่เห็นนะ แท็กใน IG มาเลยนะคะ การ์ดอวยพรวันเกิดนะคะ แม่เป็นคนไทยค่ะ แต่มาอยู่ญี่ปุ่นประมาณเกือบ10ปีแล้วค่ะ มีลูกคืออีเหนียงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เหนียงจะไปกินทุกคนแล้ว เหนียงไม่มีดั้ง <laughs> ใครเปิดเข้ามาตกใจ <laughs> ตกใจหน้ายูจังขอโทษด้วยนะคะ ว้าว เพราะว่าเหนียงชอบมองกล้องมากนะคะ เจเจค่ะ ถ้าหนูแท็กมานะคะ IG มันจะโชว์ขึ้นมานะคะ ในคอมเมนต์ขนมปัง สกุชชี่ขนมปังไอบูมนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองคอมเมนต์แล้วก็มีรายชื่อแล้วค่ะ ว้าว ทุกคน ทุกคน อย่ากลัวยูจังนะคะ ยูจังบ้ากล้องค่ะ ชอบมองหน้าตัวเองในกล้องมาก ยูจังยิ้มก่อนลูก ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนยูจังค่ะ เข้ามาอย่ากลัวยูจังกันนะคะทุกคนค่ะ ยูจังจะกินกล้องแล้วบ้ากล้องมาก อันนี้คือหน้ายูจังนะคะ ว้าย ห้ามร้อง ห้ามร้อง ไม่ใช่ของเล่นนะคะ ยูจังนี่คือกล้องนะคะ ใช่ใช่ว้าย น้ำลายไหล น้ำลายไหลบ่ได้เด้อ ยูจัง ใช่ ทุกคนค่ะ ดูสิคะ ยูจัง อยากมองกล้องมาก แท็กแล้วถ้าแท็กแล้วก็แสดงว่ามีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปแล้วเนอะทุกคน อย่าลืมนะคะ มาคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวต้องไปไล่ตอบคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวเอายูจังไปอาบน้ำก่อน เจอกัน6โมงเย็นนะคะ ปิด4โมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าตกใจยูจังนะคะ เพราะยูจังบ้ากล้องค่ะ แม่พึ่งและน้องยูจัง น้องยูจัง อย่าเล่นน้ำลายลูก น้องยูจัง ยูจังอยากกินกล้องอ่ะ แม่พึ่งและน้องยูจังขอลาไปก่อนนะคะ ดู น้องยูจังน้ำลายไหล โกรธหมามาไม่ได้นะ ไม่ใช่ของเล่นนะคะ ให้ เดี๋ยวเอายูจังไปอาบน้ำแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ กลับมาดูคลิปนี้ใหม่ก็ได้นะคะ แม่บอกไว้ในคลิปแล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ